มาเป็นเวลาหลายปีจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีการปราบปรามกันให้สิ้นซากไปนะครับ การต่อสู้ดำเนินไปได้เพียงระยะหนึ่งในที่สุดแล้ว กองทัพของ
เอาเฮ้ย เขาเรียกขโมยดาบเข้าไปไงวะ
เมืองเชียงใหม่นะครับ ก็มีความสงัดสมานเกิดขึ้นทันทีนะครับ ก็เป็นที่เรื่องลือเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า อยุธยานั้นมีดาบเหล็กดีสีน้ำผึ้ง อยู่สี่เล่มด้วยกัน และดาบที่ว่านั้นก็อยู่ที่
เอามึงเอาซะ
ท้าวกษัตริย์ทั้งสี่นี่เอง
เอากี่เล่มมึงก็เอา
ท้ายที่สุดแล้ว
การครั้งนี้ แสนขแมน เจ้าแห่งกรุงเชียงใหม่ ท่านตกเป็น เบี้ยของกรุงศรีอยุธยาก็ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการตามกำหนดณบัดนี้เกินขวบปีแล้วท่านไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการ นั่นหมายความว่าท่านฝ่าฝืนขืนขัดไม้จะแข็งข้อปลดแอก การครั้งนี้ ท่านถนัดตาแล้วหรือยังว่า พระแสงดาบที่อยู่ในมือของ พระนารายณ์มหาราชหรือที่กุมอยู่ในพระหัตถ์นั้น นี่คือ ดาบเหล็กดีสีปลีกแมลงครับ
ขอเดชะ
สมบัติของอยุธยา ดาบเหล็กบ้านท่านไม่สามารถทำอะไรเราได้หรอก
ก็ไม่รู้นี่รู้จะมาหรือไงอ่ะ ก็แพ้แล้ว
ท่านจงจำไว้เถิด เหล็กดาบที่ใดมาประทะเขาแล้วถึงแก่การหักสะบั้นในขณะนี้ บัดเดี๋ยวนี้ท่านตกต้องเป็นผู้พ่ายแพ้อีกเช่นเคยจะว่าประการใด
ขอเดชะอาจารย์พลกล้า